สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ ตรงนี้เป็นมุมด้านล่างของ เมืองงอยแล้วก็แม่น้ำอูนะครับ ด้านนู้นคนเรือเขาซ่อมเรือเสร็จเขาก็นั่งคุยกันนะฮะ เรือถูกยกขึ้นมานะครับเพื่อมาซ่อม พระอาทิตย์กำลังใกล้ลับฟ้าแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณ6 โมงกว่าครับผม ตรงนู้นจะเป็น ร้านอาหารนะครับที่เขาก่อให้สูงขึ้นมานะครับเป็น จุดชมวิวสูงนะครับ ตลิ่งที่นี่สูงนะฮะ นี่เป็นมุมด้านล่างด้านนู้นก็เป็นท่าเรือนะครับ เด็กๆเล่นน้ำกัน นะฮะ ตรงเห็นกั้นรั้วไว้นี้เขากั้นไว้เป็นแปลงผักนะครับ จะเป็นพวก เอา ผักสวนครัวต่างๆมาปลูกนะฮะแล้วก็ เขากันไว้ไม่ให้พวกวัวควายมันเข้ามาแทะนะ นี่ครับก็มุมสงบยามเย็นคุ้งน้ำตรงนี้สวยมากครับ ตรงนี้จะมีน้ำตื้นๆนะครับสามารถเดินลุยไปได้ แต่ระวังลื่นด้วยนะครับเพราะว่า ตรงริมน้ำจะเป็นโคลนหน่อย สามารถเดินลัดเลาะลงมาได้ครับมีทางลงมาแต่ว่าระวังนะครับ ทางมันก็จะลื่นเหมือนกันแล้วก็ เป็นพวกขอนไม้อะไรเงี้ยครับ นี่ครับ บรรยากาศฟ้าเปลี่ยนสีแล้วก็ กำลังสวยเลยครับที่เมืองงอย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปหนองเขียวนะครับเพราะว่าเงินหมดแล้ว ต้องไปหาที่กด ATM ต่อนะฮะ เมืองนี้ไม่มี ATM ครับแล้วก็ ไฟฟ้าเพิ่งเข้ามาเมื่อ 2-3 ปีนี้เอง แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม จากเมืองงอยสปป.ลาวครับ